ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องBASBAS X2 นะผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นครับผมเส้นทางสู่ยูทูบเบอร์นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe ผมเราจะแจกเพชร 500 เพชรนะฮะถ้าถึง 1,000 Subscribe นะครับผม มาผมรอบตัดเชือกของ 4v4 CHAMPIONWAR นะครับผมเป็นทางด้านทีมJTR อันนี้นะครับผม JTR เจอกับทีม PIG ครับผมชนะเข้าชิงที่ 1 แพ้ชิงที่ 3 นะฮะ รายชื่อของ GTR JJ เป็น เทลลีน่าเทลนะ อ้าวแล้วดูสกิดมาฮะ สิทธิโชค สิทธิชัยนะฮะ แล้วก็มหาเทพเหล็ก แล้วก็เบสนะ เบสคนนี้ปาดหัวเป็นหนึ่งฮะ แล้ว JT เทลนั้นน็อกดาวน์ไป อ้าวแล้วเหลือมหาเทพคนสุดท้ายมหาเทพโดนเปิดหัวอย่างนี้ไม่เป็นผลเสียจัดๆและเขาโดนเปิดจุดด้วยประเด็น 1-0 ฮะ PAG นำมาแล้ว 1-0 ทางด้าน PAG ครับมี Violet ชัดดาว โอมนะ บาสกอนนะผม line up เดิมเลยแค่เปลี่ยนชื่อ นั่นเองครับนิดเดียว พี่ครับตรงนี้ได้ไหมได้ มาผมด่านนี้ว่าไงดี JTR จะว่ายังไงครับผมเล่นโอ้ตกหรือเปล่าจังหวะเมื่อกี้ แล้วโอ้อ้าวอ้าวอ้าวตายเรียบร้อยฮะ เอาไม่ยอมขยับโอ้เสียชีวิตเฉย มาเทปเหล็กครับเพื่อนเสียไปหนึ่งเห็นคาหนังคาเข่าเลยนะเมื่อกี้ สิทธิชัยว่าไงดีครับผมโอ้ระเบิดเป้ง เป้งไม่โดน บาดก่อนนะอ้อมมาแล้ว เข้าชาร์จฮะ บาดว่ามา โอ้ด้านในเต็มเลยฮะและบาดก็ได้มาหนึ่ง ระเบิดเข้าจะปาก็ไม่ทันนะฮะโดนบัตก็เก็บไป 2-0 นะครับผม PAG ลงมาเป็น KD นั่นเองครับผม ใครที่ไม่รู้ว่าทีมไหนคือ PAG ทีมที่ 2 นะครับผม ยาวๆวันนี้ พรุ่งนี้จะเป็นรอบชิงนะครับผมวันนี้เป็นรอบตัดเชือกนะฮะ คือถ้าผมทำเป็นรอบตัดเชือกวันนี้แล้วก็รอบชิงวันนี้เลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับผม มันจะกระทันหันเกินไปนะฮะ มาครับผม เบอร์3กันบ้างฮะ โอมปาระเบิดไป1เม็ด มีคนอยู่หรือเปล่า เขาถอยมาแล้วฮะ เทวนายิง support ละ รอเขาเข้าชาร์จ เป็นลูกซองดิ จะ support ยังไงนะ แล้วเพื่อนน็อกดาวน์ไป2เลยอย่างนี้ ตัวเองก็น็อกฮะ เหลือสิทธิชัยคนสุดท้าย ใครจะเข้าไปชาร์จ วิโอเลตฮะ เข้าไปชาร์จกับ AW AW นัดเดียวก็ล่วงฮะ double kill ของ วิโอเลต 3-0 แล้ว จะรอดบ่นี่ AW 2กระบอกนะ วิโอเลตนะ ทางด้านนี้กันบ้างครับผม เทลนาที่ไม่ได้จะพามันนานเล่นเป็น AK Dragon กับลูกซองฮะ รอที่จะเป็นตัวครบก่อนในต้นเกมท้ายเกมเนี่ยน่าจะไอ้นั่นนะฮะ น่าจะเดือดนะ กับลูกซองของเขา โอเค โอเค นิ่งๆกันอยู่ฮะตอนนี้แต่ด้านในเนี่ยผมว่าเดือดเลยนะ นี่ครับผม โอม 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 โอมหรืออ้อมวะ โอมนะ โอม โอม โอ้ยเดือดจัดจัด วิโอเลตนะฮะ AW เอาไม่เห็นตัวมา เอาไม่เห็นเนาะ ปาดไปโดนหัวไป1เม็ดแล้ววิโอเลตยิงได้หรือเปล่าเนี่ย วิโอเลตยิงไม่ได้นะฮะ สิทธิโชคจะเข้าชาร์จเข้าอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย เขาอยู่ในบ้านฮะ สิทธิชัยดีไม่ใช่สิทธิโชค เห็นตัวไปแล้วฮะ มหาเทพเหล็ก เรียบร้อย มหาเทพเหล็กเหลืออ้อมหน้าก็สุดท้าย แล้วเขาไปเก็บออนไฟจะจัดและปาดหัวกลับมาจังหวะนี้เปิดน็อกดาวน์ไป2เลย เป็นจังหวะ1-1ฮะ เหลือมหาเทพเหล็กคนสุดท้าย โอ้โห โอ้มันเอาเรื่องนะ มียาอีกปะ โดนมหาเทพเหล็กอัดหัวไป 3-1ครับ ตีไข่แตกมาได้แล้ว 3-1 ครับ ทางด้าน PAG เนี่ยมันพลาดด้วยนะเมื่อกี้ ตายไปก่อนไป2ไง ตายไปก่อน2แล้วเมื่อตาย2เนี่ยอีก2คนจะเล่นยากไง เบอร์2น่าจะโดนนะ ถ้ามีระเบิดปาไปได้นะเนี่ย เนี่ยระเบิดมาจริง บัตรก๊อตเข้าซ้อนทันทีฮะ หัวแตกเลย อันนี้แหละคือความได้เปรียบของลูกซองนะผม ติดหัวแค่นิดเดียวก็ทำให้คู่ศัตรูร่วงเลยนะ ภายใน2เม็ดนะ เบอร์3อยู่ไหนฮะ มหาเทพเหล็กครับผมจะเข้าชาร์จแล้ว โดนสกิลหลังเรียบร้อยนอกครับผม โดนวิโอเลต เอ้ย ไม่ใช่ โดนโอมฮะ ยิง support กับ AK จังหวะนี้ วิโอเลตจะรอดหรือเปล่า มีตัวจะชาร์จเขาอะ เป็นเบสหรือเปล่า เบสอยู่กับโอมนะ ปาระเบิดเข้าไป เป้งไม่โดนใคร เทลก็พยายามเจาะไอ้วอลอยู่นะ ปาระเบิดควันฮะ เพื่อหลอกให้ตัวเองอยู่ตรงนั้น แต่ตัวเองออกมาฮะ และปาดหัวกับไม้หัวแตกเป็นหนึ่ง เทลคนสุดท้ายลงมาแล้ว แต่เขามีปืนชาร์จน่าจะเอาไว้อยู่2-1 ถ้าไม่มีไอ้วอลพอนะ เปิดหัวไปหนึ่งฮะ นี่ไงดูสกิลจริงๆฮะ พื้นที่ของโอมเนี่ยมันเล่นยากกว่านะ มันเล่นง่ายตอนนี้เพราะว่าเขามีต้นไม้ ถ้าเขาเจาะไอ้วอลคู่ศัตรูเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่เจาะ เลือกที่จะวิ่งไปเข้านะ และโดน AK ปาดหัวมาก็เรียบร้อยดิฮะ 4-1 ว่ะ สเต็ปสวยนะคนนี้ สเต็ปสวย สเต็ปสวย 4-1 ครับผม PAG นำแล้ว นำห่างด้วยนะ ห่างกัน3เกม ไม่โดนใครนะฮะ เขาเล่นดีนะทีมนี้ ยังไม่ไปชิดบ้าน เอ้ามีตัวเข้าหลัง เบสเห็นหรือเปล่า เบสเห็นด้วยโอ้เบสอยู่ด้านในว่ะ เอาว่า แล้วเริ่มปะทะแล้วเบสออกมาฮะ วิโอเลตนะเป็นตัวอ้อมและปาดกลับมาได้หนึ่งนะทางด้านนี้อ้อมโดนน็อกดาวน์ไปแล้วโดนชุบกลับมาแล้ว เหลือสิทธิชัยครับผม เหลือตัวเองก็เหลือน้อย น่าจะดาวฮะ เรียบร้อยดาวฮะเหลือเทลหน้าคนสุดท้ายเหลือเข้าอีกแล้วฮะแล้วออกมาจังหวะนี้แล้วปาดเอเคไป3คนก็เรียบร้อยฮะ หันมาทางเขา3คนเลย โอ้ยปวดหลังนะฮะ ปวดหลัง มาดูฝั่งนี้กันบ้างฮะ ดูมหาเทพเหล็กครับผม เขาแต่งชุดนี้ เป็นความแบบสตรีมแบบว่า dark หน่อยนะ ก็เป็นแบบโจรอะไรเงี้ย โจร อู้ AW 5-1ด้วยนะ JTR ว่ายังไงฮะ เขาอยู่คนเดียวแต่เขาเป็นลูกซองไง
Suk gen suk gen kusam dah.
เพียงกันใจจ้า We gotta love you We gotta love หัวแตก หัวแตก motherfucker มึงก็รู้กูตั้งไม่ได้รอเจอปัดกลับมาฮะด้านในเดือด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 เลยเดือดเดือดเลย เดือดเดือดแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้แล้วเพื่อนจะน็อกหรือเปล่าเอามาหาโอ้แล้วสิทธิชัยคนสุดท้ายติดไอวอลฮะแล้วออกมาแล้วไอวอลเตะแตะมาแล้วด้านหลังเขามีตัวอยู่หนึ่งตัวและเขาปาดกลับมาเกือบหัวแตกแล้วโดนหลังห่างอย่างชัดดาวเก็บคิวไป6-1ครับผมจะใกล้จะจบเกมแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว For gonna love blue, I gotta love blue, I gotta hold you. He's got โอ้ใครโทรวะ อย่าโทรดิ โหยเหี้ยโทรศัพท์ผม3เครื่องโทรให้คนเดียวขึ้นมา3เครื่องเลยฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ปาระเบิดลงไปให้จังหวะนี้ แป๊บนึงนะผมเปลี่ยนหูฟัง โอ้โดดลงมาอย่างนั้นฮะโอ้แตกบ่นี่ รอ น่าจะได้ยินนะฮะหัวแตกครับจบเกมฮะ เป็นทางด้านทีม PIG ที่เอาชนะเข้ารอบชิงนะฮะ JTR จะ ชิงที่